สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาแล้วมีนัดกัน2 ทุ่มวันศุกร์ที่ LINE TV วันนี้เนี่ยก็มา react กับน้องๆอีกเช่นเคยเนาะก่อนที่วันนี้เราจะไปดูกันนะคะ ก็เดี๋ยวทางผู้จัดมีเรื่องจะมาพูดคุยนิดหน่อยนะคะอาเชิญทางผู้จัด
เชิญค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษทุกๆคนที่ทำให้เราติดตามสำหรับการออกอากาศที่ล่าช้ามันมีปัญหาทางเทคนิคขัดข้องนิดหน่อยแต่ว่าสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดใน EP ถัดๆไปค่ะจะทำให้ดีที่สุด แล้วก็หวังว่าจะได้กระแสตอบรับที่ดีอะไรเงี้ยค่ะหวังจะมีความสุขกับการรับชม series ของเราขอบคุณนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ
ขอโทษด้วยค่ะ
ก่อนที่จะไปดูกันเดี๋ยวถามก่อนว่า EP ที่แล้วเนี่ยใครได้แบบว่าเข้าไปเช็คกระแสมาบ้างพี่เกอร์นะลองถามพี่เกอร์พี่เกอร์ได้ไปดูมาไหม
EP 2ก็ตอนแรกก็แสนกว่าแล้วผมก็เข้าไปดูมาตลอดเลยว่าแบบจริงๆ EP 2อะผมว่าคนทับ2ทับ3ทับ4อย่างเงี้ยคือคนยังตามมาดูแบบเยอะมาก
ก็ยังไงเดี๋ยววันนี้มา EP 3 แล้วนะคะ ดูว่าเนื้อเรื่องจะเข้มข้นขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เย้
มึงเป็นบ้าปะเนี่ยเอกกูเห็นนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่คนเดียวมาตั้งนานสองนานแล้วนะก็นานๆทีอะเพื่อนคนเรามันจะมีความสุขบ้างไม่ได้เหรอวะ
คนมีความรัก
โอ้ยพบนี่มึงเชื่ออะไรไปอีกคนเนี่ยไอ้พบกูว่ากูอึดอัดว่ะ
ฮะมึงอ่านอะไรวะ
คือกูมีเรื่องสำคัญจะบอกมึงมึงลองจับหัวใจกูดูดิเชี่ยแม่งเต้นแรงชิบหายเลยอะ
จับหัวใจกูดูสิ
กูจะบอกมึงสักที
จับไปหนึ่งที
กูก็มีเรื่องจะบอกมึงเหมือนกัน
เออมึงฟังกูก่อนนะ
เนี่ยกูชอบแพลวอ่ะ
ไอ้พบมึงช่วยกูจีบแพลวหน่อยดิ
วันนี้แกว่างปะ
แกถามแบบเนี้ยแกจะไปไหนเนี่ย อย่าบอกนะ ว่าแกจะหาพี่ก๊อฟอีกแล้วอ่ะ
ก็ที่หน้าไปสอบควิสอ่ะ ก็เลยจะเอาชีทไปถ่ายเอกสารแล้วก็แจกเพื่อนๆด้วย
บอกว่านะแก เดี๋ยวพี่ก๊อฟเขาจะรำคาญ
นี่แกคิดงั้นจริงเหรอ
ก็ไม่อยากที่ไหน แกกวนตั้งแต่เทอมหนึ่งนี่เทอมสองแล้วเนี่ย ยังไม่เห็นพี่เขาจะสั่งทำโทษอะไรแกเลย ก็เห็นดีแต่สั่ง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 ลูกพี่ครับพี่รับสารภาพแล้วครับเห็นไอ้แอมพูดอ่ะจะเอาเข้า จริงๆพอคนน้องวิ่งไม่ถึง19ก็สงสารน้องละ
มันก็จริงของแกเว้ยเนี่ยเราลองสังเกตพี่ก๊อฟหลายรอบแล้วนะเวลาที่พี่ก๊อฟเก๊กอะเส้นเลือดที่คอนะจะขึ้นเป็นเส้นๆเลยเว้ยเนี่ยกลัวพี่เขาจะไม่แตกตายซะก่อนเส้นเลือดที่คอจะแตกตายเอาซะก่อน
แกก็แซวเขาเก่งอ่ะ
นี่ใครมา
แล้ว
ตึกวิศวะกับตึกที่พี่เรียนนี่
ใครเนาะ
วันนี้ใคร
หล่ออ่ะหล่อจัด
ว่าแต่
สวัสดีค่ะ แล้วพี่ล่ะคะ
เปลี่ยนเสียงสอง
ที่เสียงสองเฉยเลยอ่ะ
เปลี่ยนเลยนะ
พี่น้ำมัวเหรอ รุ่นพี่ชั้นต้นสมัยมปลายอ่ะ ว่าแต่แกอ่ะ สรุปจะไปหาพี่กอล์ฟคนเดียวใช่ปะ
ก็แกไม่ไปด้วยอ่ะ ก็ต้องไปคนเดียวดิ
เปิดร้านอยู่แล้วเปิดร้าน
เร็วมากเลิกลากเลิกลากไม่นิ่ง
เปิดร้านเฉย
ฮะ มาอีกแล้ว แพ้ไม่อยากเจอคุณเนี่ย
ปากแข็งจังเลยพี่อ่ะ อยากรู้จริงๆนะว่าปากพี่เนี่ยทำจากอิฐหรือว่าปูนแข็งเกินอยู่แค่สองคนอ่ะ ไม่ต้องเก๊กก็ได้ไม่มีใครเห็นหรอก
ผมจะเก๊กไม่เก๊กอ่ะ แล้วเรื่องอะไรของคุณวะ
ก็ไม่อะไรหรอกครับ อ่ะถ่ายให้ผมด้วย40 ชุด
คุณบ้าปะเนี่ย ถ่ายมาตั้งเยอะแยะ
ก็อาทิตย์หน้าผมมีสอบควิสอะครับผมจะเอาไปแจกเพื่อนๆด้วย
ใจบุญหนึ่ง
ใจดีมากกัน
ว่าฟรีนะ40 ชุดเนี่ยไม่ต้องจ่ายตังค์
รถถัง คืออะไรอะพี่
แมวผมเอง แมวผมว่าชื่อรถถัง นี่คุณรู้ป่ะ ผมบอกพ่อหลายรอบแล้วว่าอย่าขุนให้มันอ้วนเพราะอ้วนเห็นไหมโรคเยอะต้องพาไปหาหมอเนี่ย
พี่ดูชอบแมวมากๆเลยนะครับ
ก็ชอบดิคุณดูว่าขนมันแบบร่อนมึงฟังทำไม
ตัว
ชอบดิพี่ชอบจริงน่ารัก
ไบโพล่าอีกหนึ่ง ต้องมีคนเป็นไบโพล่าเนาะ
สองคนแล้วนะ
ต้องมีสักคนหนึ่งไบโพล่า
ไปหนึ่งแล้วอ่ะ
เพื่อนกันเพื่อนกัน
ไม่ต้องตะเบงเสียงคอแทบแตก หัวน่ารักดีออก
มันเป็นหน้าที่ผมไหมอะ ถ้าผมไม่ทำอะ ก็ไม่มีใครทำหรอก
ก็ไม่ปิดร้านสักทีอ่ะ
นี่ผมถามจริงพี่
ถ่ายเอกสารน่าจะ
ไอ้ระบบโซตัสอะไรนั่นอ่ะ มันดีขนาดที่เราทุกคนต้องแคร์มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ทุกระบบบนโลกใบเนี้ย ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนั่นแหละ อยู่ที่ว่าคนใช้ จะใช้มันในทางไหนมากกว่ากัน100 บาทเดี๋ยวผมลดให้ เดี๋ยวแป๊บ
ฟรี
ใจดีจัด
ไม่ฟรีอ่ะ
แล้วส่วนคุณอ่ะ รีบกลับได้แล้ว มืดแล้วเนี่ย อันตราย
เป็นห่วงแล้วหนึ่ง
ได้ครับ
ไปดิ ไป
ได้หนึ่ง
หนูว่าควรจะปิดร้านลูก
ไว้เจอกันใหม่นะ
สรุปเทปนี้น้ำพุเป็นดาบ
อาบน้ำก่อนหนู
อาบน้ำก่อนหนึ่ง นอนทับกระเป๋าหนึ่ง
พี่ถึงบ้านหรือยังครับ
อะไรบอกไม่มีโซเชียล
รอออฟฟิศพร้อมผมด้วยนะครับ
มันพิเศษไงเป็นข้อยกเว้น
ไหนบอกไม่เล่นไลน์
ไหนบอกไม่เล่นงง
เพิ่งเล่นเพิ่งเล่น
SMS ไง
เบอร์โทรไปขูดบัตรเพื่อเติมเงินเลยเนี่ย
ไงเจ้าตัวเล็กโทรมาหา
ตัวเล็ก
พรุ่งนี้จะมีฉากไหนเอามาแบบไม่สวีทไหมนะ
คุยได้
อันนี้จริงๆพี่โบ๊ทเล่นเกมอยู่ปะเนี่ย
นี่อาจจะไม่ใช่
เป็น prop เป็น prop
แบบเนี้ย
ไม่ออกจากเตียงเลย
การที่เราอยู่ใกล้เขามากจนเกินไป อาจทำให้เขาไม่เห็นค่าเรา ถ้าเกิดพี่บอกว่า ให้ภพปล่อยเขาไปอ่ะ พี่ว่าตัวภพเองอ่ะ คงยังยอมรับไม่ได้หรอกแต่พี่ว่าภพก็เป็นภพนั่นแหละ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร เป็นตัวเองนี่แหละ แต่ภพลองถอยออกมาก้าวหนึ่งดูดีไหมเผื่อว่าตัวภพและตัวเขาเองน่ะเห็นกันและกันชัดมากยิ่งขึ้น
เอา
อยากจะถอยอยู่นะครับ
ไลฟ์โค้ชจริงๆเลย
เราก็อยู่ข้างๆ
ไลฟ์โค้ชจริงมากพี่อะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่
ฟังไม่ไหว พี่เยียช่วยแปลอีกนิดได้ไหมครับ ผมงง เอาภาษาเข้าใจง่ายๆหน่อย
โทรมาหาพี่ได้เลยนะ พี่โอเคมากๆ แต่ก่อนอื่นเนี่ยพื้นฐานความรักนะ ตัวภพเนี่ยต้องรักตัวเองก่อนแล้วค่อยรักคนอื่นเข้าใจเปล่า
ครับพี่เยียฝันดีนะครับ
รักเขา
แล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
นี่สินะ สีไม้ หล่อใช่ไหม
เราเห็นรูปแมวที่เราส่งให้ยังวันก่อนอะ
อ่ะนี่คืออะไรรักแมวเลย
แพรว่าตัวไหนน่ารักกว่ากันเหรอ
อ้าวพบสวัสดี
ก็คือแพลวไม่สนใจนะสนใจ
มาแล้วเหรอ
จริงอะแพลวอ่ะแพลวอ่ะชอบคบอยู่
ทำไมนี่มาเช้าจังวะ
แพลวชอบ
ปกติให้กูรอที่เดิมทุกวันไม่ใช่เหรอ
พอกูรู้สึกว่ากูจะจีบแพรวแล้วนะชีวิตกูก็ดูมีเป้าหมายขึ้นมาเลยว่ะ
วันนี้ไม่มีเป้าหมายอะไรเลยในชีวิต
การลงการเรียนไม่มุ่ง
แพรวชอบทะเลเหรอครับวันก่อนเอกเห็นรูปไปทะเลเต็มไปหมดเลย
ชอบนะ แล้วเอกไม่ชอบหรอ
ใจตรงกันเลยชอบเขาชอบใจเย็น
ไอ้ภพต่อไปนี้ตอนเช้ามึงไม่ต้องรอกูแล้วนะเว้ยกูจะไปรับแพรวที่บ้านก่อน
ทำไมทำแบบนี้อ่ะซันนี่
ฉันแค่จะมาถามเธอว่า เมื่อเช้าอ่ะ เธอเห็นอะไรบ้างปะ
เห็นอะไรอ่ะ
ฉันเห็นไอ้ลูกโม่อ่ะมันมากับเด็กฝึกงานที่ชื่อสีไม้อ่ะ ทั้งคู่อ่ะ ดูเข้ากันได้เร็วแปลก
แกคิดมาก ลูกโม่เขาก็ดูไม่ได้จะชอบใครง่ายๆขนาดนั้นนะ
ๆระวังไว้แล้วกันนะฉันรู้นะว่าเธอคิดยังไงกับมัน
เลิกอคติกับลูกโม่ได้แล้วนะ เรื่องมันก็ผ่านมานานมากแล้วป่ะ
ระวังเถอะ ไอเด็กที่ชื่อสีไม้เนี่ย ได้ข่าวว่าทำให้ไอ้ลูกโม่อะ เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
ลูกโม่
สีไม้นี่ศัตรูเยอะจริง
แกมายืนตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
เราเพิ่งเดินมาน่ะ มีอะไรเปล่า
เด็กฝึกงานนี่คงอร่อยสินะ ที่หน้า อยู่ใกล้ๆใคร ใครเขาก็ตกหลุมรักกันหมด ใส่ไม่ดี
โคตรปั่นหล่อมันเท่อันนี้ไม่ดีอาการนะ
เอก เย็นนี้ไปหาอะไรกินร้านไหนดีวะ
เฮ้ยโทษทีว่ะ กูดันรับปากแพลวไปแล้วว่าจะไปส่งเขาที่บ้านอ่ะ วันนี้ไม่ว่างแล้วว่ะ ไว้วันหลังนะมึง
ทำไมซันนี่ทำแบบนี้
เขาสั่งมาชีใจเย็น
ไอผม
เพื่อนทิ้งเพื่อน
ถ้าจะสร้างกล่องข้อความใหม่อันเนี้ยมันต้องไปตรงไหน
ก็ยังทำให้เขาเด้อ
นี่คือคำว่าบูด
โกรธแล้วครับโกรธ
โกรธเก่ง
ไม่รู้อะไรเลย
แพลวครับถ้าจะประสานสองช่องต้องทำยังไง
แรงนะ
ไม่จำเป็นแล้วไม่จำเป็นอีกต่อไป
แล้วก็คลิกอีกอันนึง
เก่งจังเลย
เฮ้ย
โอ้ย
เนาะ
ไอ้ผมเดี๋ยวกูไปส่งแพลวก่อนนะมึงเจอกันโชคดีเพื่อน มาครับเดี๋ยวเอกช่วย
อยากแบบอยากลูบหัวเลยอ่ะ
กระเป๋าหนักมากมาก
เอ็นดูอ่ะ
เอ้าไอ้ภพ มานั่งทำอะไรคนเดียววะ
เอามาทำไมอ่ะ
ไหนคุณชายพระเอกอะ ไปแล้ว
ตัวประกอบ
มันกลับไปแล้วล่ะ
อะไรวะ แปลกคนแฮะ ปกติก็ต้องรอกลับพร้อมกันนี่หว่า
ไม่เป็นไรหรอกมึง
ไม่เป็นไรได้ไงวะแล้วนี่มันจะปล่อยให้มึงกลับบ้านคนเดียวเนี่ยนะนี่ดีนะที่วันนี้กูงานไม่เยอะอะ
รักเพื่อนรักเพื่อน
ได้เลิกเร็วอะ
รักเพื่อน
สังเกตเพื่อนไง
น่าไม่เป็นไรมึงกูก็กะจะไปหาพี่โบ๊ทพี่เยียที่คาเฟ่เหมือนกันอะ
นี่สรุปมึงก็จะทิ้งกูเหมือนกันอะดิ อะไรวะทิ้งกันเก่งเว้ยโอเคโอเค
กับโม่อยู่นะ
แยกย้ายแยกย้าย
กับโม่อยู่เลย
เจอกัน
มองแรงมองแรง
ปิดแล้ว
ปิดร้านเลยครับ
โอ้
ร้องไห้เลยเหรอ
ร้องไห้เลยเหรอ
ร้องไห้เลยอ่ะ
มันไม่มีใครอยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีเราหรอก คนทุกคนน่ะก็ต้องอยู่คนเดียวให้ได้
หายออฟอ่ะ
แต่มันกลายเป็นของเองนี่แหละ ที่อยู่ไม่ได้
เข้มแข็งไว้ก่อนนะภพเท่าที่พี่ฟังมา เขาไม่ได้อยากหายไปไหนเลยนะ เขายังอยากมีภพอยู่ข้างเขาเหมือนเดิมด้วยซ้ำ
ภพต้องให้เวลาเขาอะได้ลองฝึกยืนด้วยตัวเองบ้างก็ดีนะ
ถ้าเกิดเขายืนไม่ได้แล้วจริงๆอะเขาจะ กลับมาหาภพหรอพี่
จำได้ว่าตอนนั้นคือมืออะกระดูกบดหักแล้วนะตอนนั้นน่ะ ออฟคือบีบแรงแบบ
ทำไมอ่ะ
หรือมันไม่ใช่อะ
ออฟบีบแรงใช่
ขึ้นอยู่กับว่าจะถูกเร่งเวลาให้เกิดขึ้นเร็วหรือช้า
ร้องไห้แล้วอ่ะ
พี่บัวพี่นิวเยียร์ร้องตาม
ไม่ต้องกังวลนะ
มี
พี่อยู่
แสน นี่ดูห้องเขา
รวย
ดูเสื้อผ้าในตู้ซะก่อน ไม่ได้ใส่เลย
ชอบเลยโชว์ พี่ครับ ผมขอไปเก็บผ้าแป๊บนึงนะครับฝนตก
ก็แบบพี่ครับนี่คือเสียงใคร ผมก็ว่าเสียงใน series หรือเปล่า เออนี่มันเสียงใน series เหรอ
เออใช่ตอนแรกก็นึกว่าเสียงใน series
โอ้ทำไมมึงไม่ตอบกูวะ
ก็กูไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ
อย่างน้อยมึงก็ตอบกูว่าไม่เป็นไรดิ กูเห็นมึงเงียบมาตั้งแต่เช้าแล้วกูเป็นห่วงนะเว้ย
ดูหน้าคนทำผิดดิ
ขอบคุณมากนะที่มึงเป็นห่วงกูอะ
กูขอโทษนะเว้ยที่วันนี้ไปส่งมึงไม่ได้อะ มึงกลับได้ใช่ปะ
กูกลับได้แล้วมึงอ่ะ
แพลก็โอเคนะมึง
เอองั้นแค่นี้ก่อนนะง่วงแล้วอ่ะไปนอนแล้ว
เออเจอกันพรุ่งนี้มึง
ร้านจะปิดกองจะปิดแล้วจ้า ตอนนั้น ตาก็จะปิดแล้วจ้า
ของแบบเนี้ยมันต้องดูเบลยาว เพราะคนที่เคยโดน take care แบบนี้มาโดยตลอดอ่ะแล้วถ้าวันหนึ่งอ่ะอยู่ดีต้องการขึ้นมาแล้วเขาคนนั้นอ่ะไม่มีให้แล้วอ่ะ วันนั้นแหละเขาถึงจะมาเห็นค่า
อย่างว่าเลยเนาะ อยู่ด้วยกันมานานจะไม่คาดหวังเลยอ่ะ
ผมย้ายที่แป๊บนึงครับผมใส่
อะไรเนี่ย
ว่าคนที่โดนแอบชอบอยู่เนี่ยจะรู้ตัวไหมนะ
นี่คือเตรียมกันมาปะเนี่ย
พี่ว่าเดินฟ้า
ไลฟ์เลยเหรอ
มาแล้ว14 คนแล้ว น้องดรีม
สวัสดีค่ะ
อ้าว
น้องดรีม
สวัสดีครับ
กอย่า
นี่ทุกคนสวัสดีครับ จะบอกพรุ่งนี้นะครับผมเข้าสู่เดือนธันวาคมแล้วนะครับมีใครมีแผนไปที่ไหนหรือเปล่าครับสามารถแชร์กันได้นะและวันนี้นะครับผม New Year เนี่ยจะพูดถึงหัวข้อ topic การแอบรักอยู่ในภาค2นี้นะครับ
ครับ
การแอบชอบของเราเนี่ยเริ่มทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจใช่ไหมครับ จริงๆทางออกเนี่ยมันมีเยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับบางคู่เนี่ยทางเลือกก็อาจจะเป็นทางออกก็ได้นะครับถ้าคิดว่าการสารภาพรัก เป็นทาง
มาน้อยแต่มานะ
ที่สุดนิวเยียร์เนี่ยขอแสดงความยินดีนะครับเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยคุณก็ได้แสดงความซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกคุณเองแต่คุณนะครับผมก็ต้องยอมรับผลที่ตามมาด้วยเช่นเดียวกัน
แต่สำหรับใครนะครับที่เลือกที่จะเก็บมันไว้พี่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนกันนะครับเพราะพี่เชื่อว่าเวลาเนี่ยจะพาเราไปเจอทางออกที่ดีกว่าปัจจุบันแน่นอนครับ
ชอบฉากนี้อ่ะ
ลูกโม่ไม่ดูด้วยเหรอไม่ดูไลฟ์เหรอ
ลูกโม่ไม่เป็นเปล่า
วี
ไม่ใช่ ก็เขาไม่ค่อยเล่นโซเชียลไง
ไม่
อ๋อขอโทษ
เอ้า
อะไร
ชอบฉากนี้อ่ะ มันพิมพ์ลั่นไปแล้วไงว่าไอเอกกูชอบมึงว่ะ
เฮ้ย
เอาไม่เห็นหรอ
เอาตีกันหนึ่ง ตีกันนะ
เชี่ย
อ๋อก็เลยตกใจมือลั่น
มึงทำอะไรไปวะไอ้ภพ
อันเซนทันไหม
ตกใจหมด
เอ้ยเห่าอะไรเวลานี้วะ
ร้านน้อง
ก๊อปปี้
เก็บ
ความโหด เอ้า
ไม่ใช่
สนิทกันแล้วเหรอ
มันต้องกดตรงนี้ก่อน
อย่าแซวอย่าแซว
สอนเร็วแบบเนี้ย ตามไม่ทันแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้คุย
นี่ไง พอสอนก็เถียงอ่ะ
แล้วพี่จะขึ้นเสียงทำไมเนี่ย คนอะไรขี้หนีง่ายจัง
คุณนี่ดื้อเลยเนาะเดี๋ยวว่าสั่งลุกนั่งสลบ
แล้วพี่กล้าปะล่ะ
เฮ้ยเดทเฮ้ย
เออ
กูไม่ทำแล้วพี่เอาให้กูเลยแล้วกัน
เออดี
จริงๆพี่ก็น่ารักดีนะครับเนี่ย
เออ
พูดอะไร
ผมก็แค่จะบอกว่า
เวอร์
เวลาที่พี่เป็นตัวเองแบบเนี้ยน่ารักดีออกเขินก็บอกเขินพี่ พูดไม่ยากนะเขินอะ
ไม่ได้เขินเว้ยเขินเว้ย
เขิน
ฉันก็รู้ไว้แล้วว่าแกจะหายไปไหนได้ มีอยู่ที่เดียวนี่แหละที่มา ให้มาถ่ายเอกสารไม่กี่แผ่นทำไมนานจังวะ
ก็
หนูน้อยอาราเล่ปะเนี่ย
ก็เมื่อ
แอลอยู่
คิวมันเยอะนี่หว่า แล้วอีกอย่างอ่ะ พี่ก๊อฟเองอ่ะเขาก็พิมพ์ช้าด้วย
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าเป็นจริงๆ หรือว่าเก๊กว่าทำเป็นกันแน่
คุณก็เห็นอยู่ว่าคนมันเยอะ ไม่ต้องต่อคิววะ
สองซิกหนึ่ง
หนึ่ง
เอ้าเนี่ยของคุณไปเรียนกันได้ละ
ชอบชอบ
ไปเร็วจะเข้าเรียนแล้วเนี่ย
แม่ครับ คนเรามันจะมีเรื่องเครียดอะไร ต้องทำให้นอนร้องไห้ได้ทุกวันขนาดนั้นนะครับ
อย่าบอกนะว่าลูกไปเกเรใครเข้าๆอ่ะแม่รู้แล้วก็แม่จะเอาหนังกำลังภายในไปซ่อนสักเดือนหนึ่งเลยนะ
แม่ ไม่ได้เป็นคนเกเรขนาดนั้นหน่อย
เออแม่ครับ แล้วพ่อล่ะ เดือนนี้พ่อจะกลับมาไหมครับ
ถ้าไซต์งานพ่อไม่ยุ่งมากนะลูก
เหมือนน้องแมวเลย
กลางเดือนเนี่ยพ่อน่าจะกลับ
กลัวแม่เหงาจัง อยู่บ้านคนเดียว
กลัวแม่เหงาหรือคิดถึงพ่อจ๋าเออว่าแต่พี่ลูกแมวอะลูกเห็นลูกว่าจะพามาทานข้าวที่บ้านอะแม่รอตั้งนานแล้วนะ
คือช่วงนี้พี่ลูกแมวไม่ค่อยว่างนะครับ เดี๋ยวม้าจะลองชวนมาดูใหม่นะครับ
พี่กนก
จบแล้วอ่ะ รู้สึกว่ายังอยากดูต่อ
โอ้ยแกงว่า
แกงว่าโคตรแกง
ไม่น่ารัก รักน้อง
แกงน้องแรงมาก
แกแอบสัมผัสหน้าอกพระเอก
โอ้โหแน่นมากครับตกใจเหมือนกันครับ
ซันนี่แหละยิ้มเจ
พูดเยอะๆหน่อยครับ พูดเลยครับ
ใน series พูดเยอะนะครับเลย
ไม่ถูก
เศร้าจริง
โอ้เศร้า
อ้าว
ไม่เศร้าแล้ว
โรเซ่
ดูโรเซ่ นี่ขนาดนั่งอย่างแอ๊กอะ
นั่งแต่งหน้า
นั่งแต่งหน้าอย่างแอ๊กอะ
เป๊ะ
ตี 5:30ถึง4 ทุ่มนะครับ เราสู้มากครับ ต้องติดตาม series Top Secret Together ครับ ทุกคนทำงานหนักมากๆครับ
เดี๋ยวมาเจอกันอีกอาทิตย์หน้าบาย คุณนายครับ
ไป
เฮ้
ปุ้ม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 
ดิดิวคะดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยจะบอกวันนี้ลืมทักทายมีน้องมานั่งดูร่วมกับเราด้วยสองท่านน้องการกับน้องจีจี้ค่ะ
วันนี้ลืมไปนิดนึง
EP นี้เข้มข้นไหม
เออเข้มข้นมีหลายอรรถรส
น้องๆหลายคนก็น่าจะคิดเหมือนกันใช่ไหมคะว่า EP นี้แบบค่อนข้างเข้มข้นเลยใช่ไหมหลักๆเลยวันนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นเอกภพอย่างวันนี้เนี่ยเราเห็นฉากของภพเนี่ยร้องไห้หนักมากใช่ไหมพี่เยียกับพี่โบ๊ทหนัก
ใช่
ถามว่าเล่นยากไหมกี่เทคอ่ะ
ครับผม ถ้าเกิดพูดก็ดูไม่เชื่อแต่จริงๆแบบ2 เทคครับเพราะว่า
ของอาชีพอาชีพ
อาจารย์ผม
ของจริงของจริง
เรื่องจริงเรื่องจริง
จริง
เพราะว่าด้วยความที่เหมือนกับตอนนั้นแบบเป็นซีนสุดท้ายแล้วก็เรียกว่าแบบเป็น miracle scene ก็ได้ที่แบบ 3 ทุ่มครึ่งแต่กองต้องแบบจบ 4 ทุ่มอะไรเงี้ยครับก็เหลือแค่ครึ่งชั่วโมงกับซีนนี้แล้วก็ตัวพี่โบ๊ทพี่เอียก็ส่งมาด้วยตัวออฟก็รับแล้วก็รู้สึกถึงตัวละครของภพด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็เลยออกมาเป็นแบบภายในครึ่งชั่วโมงก็คือได้อย่างที่ทุกคนเห็นใน series ใช่ครับ
ตบมือให้เลยอ่ะ
ยอดครับผม
มันดี
เศร้าใจแทนโดนคนบางคนทำให้ร้องไห้เนาะ
เอ้ย
เนาะ
ไม่เกลียดไม่เกมแล้ว
เรารู้ตัวไหมเนี่ยว่าทำเขาร้องไห้อะค่ะ
ก็รู้มาบ้างครับรู้มาบ้าง
คืออะไรรู้มาบ้าง
รู้มาบ้างคืออะไรไม่เข้าใจ
ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรพี่พอถ่ายคัดกับแพลวเสร็จแล้วผมก็ควงพี่ออฟออกไปอยู่ดีควงพี่ออฟออกไปอยู่ดี
นะคะ
แล้วฉากนั้นน่ะอยากถามว่าฉากพบใช่ไหมส่งข้อความไปจริงแล้วคือได้ทันอ่านนะ
ตอนนั้นน่าจะยังไม่อ่านครับเพราะว่าเหมือนกับพบ unsend ก่อนพอดีครับเพราะว่าตอนแรกแบบหมาเห่าแล้วก็หันไปแล้วก็ไปเผลอกดแล้วก็แต่โชคดีที่ unsend ทันพอดีแล้วตัวไม้เอกก็น่าจะยังเห็นไม่ทันครับ
ก็เป็นซีนที่ดีมากๆเลยแล้วก็เป็นฉากสองคนที่วันนี้เนี่ยเข้มข้นมากๆสำหรับเอกภพ
ครับ
แล้วก็อีกคู่หนึ่งเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าไม่แพ้กันแพรวพราวมากในส่วนของป๊อปปี้กับน้ำพุถามเลยดีกว่าเนาะน้ำพุตัวจริงเนี่ย เป็นแบบในนั้นไหมอันนี้ไม่ได้ถามน้ำพุไม่ได้ถามเฟียสจะถามภู
เป็นครับก็ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดก็มีบางส่วนที่ทางน้ำพุทางเฟียสมีความแบบว่าใส่ใจอะครับใส่ใจในรายละเอียดต่างๆแล้วก็สนใจคนคนหนึงเป็นพิเศษอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าคล้ายๆแล้วกันครับอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ
คนไหนอะใส่ใจคนไหน
ก็คน
ให้เขาตอบได้ไหมฮะ
ก็คนที่พูดอะครับ
พี่ดีดิวเหรอพี่ดีดิวเหรอ
ถ้าเป็นก๊อปปี้เนี่ยคล้ายภูไหมเฟีย
ก็คล้ายครับขี้เก๊กครับ
แอบด่าวะเนี่ยเฮ้ย
เขาจะมีมาดที่เป็นตัวเขาเองอยู่แล้วครับผมเป็นมาดที่ทำให้ดูน่าค้นหามากกว่า
แก้ตัวให้หนึ่ง
อย่างที่เห็นนะในเรื่องอะตัวก๊อปปี้เองนะเลี้ยงแมวตัวน้องภูเองก็เลี้ยงแมวใช่ไหมคะ
เพิ่งรับน้องมาเลี้ยงเองครับผม
อ๋อ ใครที่ดู reaction EP ที่แล้วรู้แล้วเนาะว่าแมวใครนะคะ
ถ้าครับใครที่ไม่ทราบว่าเป็นแมวของใครก็อย่าลืมกลับไปย้อนดู reaction ของ EP ที่2นะครับ
คู่นี้กันบ้างต้องบอกว่า EP เนี่ยเขาก็จะเป็นศิลานี
ชอบคำว่าศิลานีอ่ะพี่ดี
เป็นโค้ชในเรื่องของความรักในชีวิตจริงเนี่ยมีแฟนคลับมาแบบขอคำปรึกษาเรื่องความรักชีวิตคู่ไหมโบทีวี
ส่วนใหญ่ไม่มีเลยอ่ะจะเป็นแบบเวลาหนูไลฟ์ใน IG จริงๆอ่ะมันก็จะมีคนมาถามว่าแบบเนี่ยมีเรื่องกับแฟนหรืออะไรก็จะมาปรึกษาแต่ว่าถ้าเกิดแบบให้เป็น life coach แบบ take it serious เลยจริงๆคือไม่มีไหนจะตอบแบบ Q&A กับแฟนคลับ
ที่ตั้งไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่แน่นะในอนาคตนานๆหลังจากเรื่องนี้อาจจะเป็น life coach
ดีไหมดีไหม
ส่งไปได้มาก
พี่ดิวพี่ไฟว่าไงว่าผ่านเนาะ
ผ่านได้ผ่านเลยครับ
ผ่านเพราะบทไงอันนี้ต้องยกความดีให้กับบท
ถูกต้อง
แสดงเล่นดีด้วยจ้า
พี่ดีพี่ไฟเดี๋ยวมีอีก life coach อ่ะต้องรอติดตาม ต้องรอติดตามบอกเลย
แต่วันนี้คือโมโหแบบเอกทำแบบนี้กับน้องเรา
เราไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไมเอกทำแบบนี้กับภพ
ผู้กำกับครับช่วยด้วยครับ
EP 3เองนะ EP 3เองนะ
ใช่
EP 3เอง
EP 3ก็
เดี๋ยวยิ่ง EP ต่อไปยิ่งเข้มข้นครับ จริง
ก็เป็นเรื่องของโบ๊ทนิวเยียร์นะมาอีกฉากหนึ่งที่เป็นแบบว่าซีนอารมณ์มีในส่วนของตัวละครเพิ่มเติมแล้วในออฟฟิศนะก็คือเก่งนั่นเองแสดงโดยน้องการนะวันนี้ก็อยู่กับเราด้วย การเป็นไงบ้างยากไหมสำหรับบทเก่ง
ก็ยากครับพี่ช่วยเยอะครับพี่ออฟครับพี่นิวเยียร์ โอ้ยหลายคนครับพี่ภูพี่เฟียสซันนี่
คือ feel มาเป็นตัวร้ายเลยนะไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรกับพี่ลูกโม่
มีอะไรว่ามามีอะไรว่ามา
มีอะไรก็ว่ามาเอาเคลียร์เลย
ตาม EP ต่อไปครับผม
ดี
เข้าห้อง ก็น่าจะมีอะไรกันแหละเนาะ
มีอะไรกันแหละ
มีอะไรกันแหละ
นิกนี่นะทุกเม็ด
ก็เป็นคนอย่างนี้นะคะ
ไม่คิดว่ามิกจะเป็นแบบนี้
นี่มีคนหนึ่งที่เล่นต่างจากตัวจริงมากๆเลย
ใช่
จีจี้
ที่ตัวจริงเป็นยังไงฉันว่าต้องนางต้องเรียบร้อยน้องจีจี้พูดความรู้สึกหน่อยลูก
ก็รู้สึกว่าแบบเป็นแจนคือยากมากเพราะว่าตามที่ทุกคนรู้ก็อาจจะตรงข้ามค่อนข้างเยอะมากแต่ก็ผ่านมาแล้วค่ะ
เก่งมาก
เก่งมาก
เก่งมากๆจริงๆบ้านคือร้อยมาลัยนะ
ไม่จริงไม่จริง
รอเกอร์อีกแล้วอ่ะรอเกอร์อีกแล้ว
รอเกอร์รอเกอร์
ได้
เกอร์มาแล้ว
อยู่
เรายังต้องติดตามต่อไป
เราต้องรอเกอร์ต่อไปเพราะว่าคือถ้าเกอร์มาก็คือแบบบอกเลยทวิตแตก
ถ้าเกิดคู่เสือปาวานมาบอกเลยว่าทวิตเทรนนี่คืออันดับหนึ่งโอ้
โดนด่า
เลย
ทำไมถล่มตัวเองนะลูกก่อนจากกันไปเนี่ยก็เดี๋ยวขอให้แบบใครสักคนหนึ่งเนี่ยฝาก EP หน้าหน่อยละกัน
ให้พ่วงกับฝากดีกว่า
พ่วงกับ
ก็เรื่องราวมันกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามความสัมพันธ์ของแต่ละคู่ด้วยแล้วกันครับว่าในแต่ละคู่เนี่ยจะมีทิศทางไปทางไหนนะครับผมแล้วก็เอาใจช่วยกับในทุกๆตัวละครไม่ว่าจะเป็นภพเอกหรือว่าสีไม้ลูกโม่เองก็ตามนะครับตัวน้ำพุจะจีบก๊อปปี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพื่อชนะใจกันนะครับผมรวมไปถึงเสือประวานด้วยที่รับรองว่าถ้าโผล่ออกมาแล้วทุกคนต้องหลงรักแน่นอนครับ
ขอให้แบบว่าพี่เกอร์กับพี่ตาวอ้อนแฟนคลับหน่อยเพราะว่าแฟนคลับเราดู series เยอะมาก
ครับก็ฝากติดตามทุกคนนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาดูนะครับ Top Secret Together The Series นะครับแล้วก็ใครที่รอพวกผมสองคนอยู่ก็อดใจรออีกแป๊บหนึ่งนะครับผมไม่นานแน่นอนเพราะว่าพระเอกเขามาสุดท้าย
แจ๋วแจ๋ว
อย่างที่พี่เกอร์บอกนะครับ ก็ใครที่รอดูเสือประวานก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ใช่ครับ
ก็คือแค่ยิ้มคือจบแล้ว
ยิ้มคือจบแล้ว
ดีมากเลยตาพูดอ่ะกนกไม่ต้องพูด
กนกเนี่ยอ่านแล้วพูดอ้อนแฟนคลับหน่อยอ่ะก่อนไปก็ได้เป็นกนกก็ได้อ่ะ
อ้อนไม่เป็นนะพี่อ้อนเป็นอยู่คนเดียว
อ้อน งานอ้อนพี่ลูกโม่เร็ว
ก็ขอให้ทุกคนช่วยติดตามด้วยนะครับ ช่วงหลังๆ EP หลังก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ จะได้รู้ว่าสีไม้กับลูกโม่หรือคู่อื่นจะเป็นยังไงต่อครับ เข้มข้นแน่นอน
ใส่ผมหนึ่ง
ใส่ผมหนึ่ง
วันนี้มาแค่นี้นะผมอะมาน้อยแต่มานะ
แต่ EP หน้าไม่ได้มาแล้วนะ
ไม่แคร์ครับไม่แคร์ไม่แคร์ครับเบบี้ไม้ก็ใช้ได้ครับ
อะไรวะนะ
ไม่แคร์ครับไม่แคร์เบบี้ไม้ก็ใช้ได้
แป้ง
อ๋อ โอ้ย
นี่มี get ไหมคะพี่นิก
นี่ก็นึกอยู่เลยนั่งนึกอยู่
วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ได้ ทุกวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มทาง LINE TV
ครับ
ค่ะยังไงก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะยังไงวันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคน
อยากให้เธอมา อยู่ในใจ